ตอนนี้ฉันกำลังพัฒนากลายร่างไปอีกขั้นแล้ว วิถีมารกระจอกของแกน่ะ ไม่มีทางผนึกฉันเอาไว้ได้หรอกนะจะบอกให้ ฮะ นี่มันอะไรกัน ฮะ โอ้โอ้
นี่คือประสงค์ของโฮเงคุ ผนึกที่ยิงไปตอนนั้นที่มันทำงานเอาตอนนี้ ก็เพราะว่าคุณอ่อนแอลงแล้ว เพราะคุณคุโรซากินั่นเอง ที่ต่อสู้ไล่ต้อนถึงขนาดนั้น มันเลยทำงานได้ครับ ผมหมายถึง โฮเงคุมันไม่ยอมรับให้คุณเป็นเจ้าของแล้ว
จะบ้าเหรอ เป็นไปได้ยังไง